สวัสดีค่ะ วันนี้มาชม สวนถั่ว ของน้องสาวนะคะ เขาได้เก็บลูกแล้ว <laughs> ดูลูกของเขา สวนของน้องข้างบ้านค่ะ อยู่ข้างสวนของเรา เขาได้เก็บลูกไปแล้วนะคะ พามาชม สวนถั่ว ของน้องสาว ในพื้นที่เดิม พื้นที่เดิมๆ ผ้าคลุมก็ขาดหมดแล้ว เขาปลูกซ้ำ ที่เดิม ได้นะคะ ถั่ว เพราะว่าเขากลัวว่าจะไม่ทันราคา เขาก็เลยปลูกซ้ำที่เดิมไปเลยนะคะ โดยการ รื้อตะข่ายทิ้งไป รื้อตะข่ายทิ้งไป แล้วก็ ปลูกกลางตะข่ายใหม่เอานะคะเนาะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เขากลัวจะไม่ทันราคา เขาก็เลย รีบปลูกในพื้นที่เดิม โดยที่บ่ต้องไถ บ่ต้องได้ลงทุนเลย เป็นการลงทุนรอบเดียวตั้งแต่ ช่วงฝนปีที่แล้ว ปลูกพืชไปได้หลายรอบแล้ว คุ้มค่ามากเลยค่ะ <laughs> เป็นการ ปลูกพืชที่คุ้มค่ามากๆเลย ส่วนนี่ก็คือเขา แขวนไว้เพื่อจะ ไม่ให้ช้างป่าเข้ามารบกวนนะคะ แต่เขาก็มารบกวนเหมือนเดิม เสียหายไปเยอะเลยนะคะ ถั่วฝักยาว จะรีบเดินหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะไปไล่แล้ว <laughs> ถั่วฝักยาวช่วงนี้ราคาดีมากเลยค่ะ แต่ของเราไม่ทันราคา เราปลูกช้ากว่าเขาไป แค่สิบวันเองนะคะ ยังไม่ได้เก็บ ของน้องเขาจะทันราคาแล้วลูกก็ดกมากด้วยนะคะ ดูความดกของเขา เมื่อเช้านี้เขามาเก็บไปแล้ว เราจะแวบมาถ่ายสักแป๊บก็ รีบนะคะ รีบไป เอ่อ เก็บผักของเรา <laughs> ก็เลยได้มาถ่ายช่วงเขาเก็บออกไปแล้ว ก็จะเหลือตั้งแต่ลูกเล็กๆสำหรับพรุ่งนี้นะคะ สำหรับเก็บวันพรุ่งนี้ เวลาเราไม่ตรงกัน <laughs> เขาก็มาเก็บของเขา เราก็ไปเก็บของเรา เวลาก็เลยไม่ตรงกันนะคะ ดูความลูกดกของเขาค่ะ ดกมากเลย มาชมสวนถั่วด้วยกันค่ะ ดูค่ะ ฝักดกๆ <laughs> รุ่นนี้เก็บวันพรุ่งนี้นะคะเนาะ สำหรับรุ่นนี้เก็บวันพรุ่งนี้ค่ะ ราคาถั่วช่วงนี้ก็มัดละ สองร้อยกว่าบาทนะคะ โลละ สี่สิบกว่าบาท อืม แต่ของเราไม่ทันราคาเหมือนของเขาซะแล้ว เพราะว่าเราปลูกไม่ทัน ไม่รู้ว่าจะทันราคาไหม <laughs> ดกมากเลยค่ะ วันนี้เอากระเจี๊ยบไปส่ง เขาก็ยังถับทำอ่าถั่วไม่เสร็จนะคะ ยังคัดถั่วฝักยาวยังไม่เสร็จ ได้เยอะมาก รายได้ของเขาก็ ช่วงนี้ตกอยู่ที่ประมาณวันละ สี่ถึงห้าพันบาทนะคะ มัดละสองร้อยกว่าบาท มัดละห้ากิโลนะคะเนาะ และถั่วก็ดก ถึงเขาจะไม่งามเท่าไหร่นะคะ แต่เขาก็ยังงามของเรามากอยู่ <laughs> แต่ลูกเขาก็ดกมากเลยค่ะ ลูกดกมาก แสงแดดมาแล้ว เรามาแวะมาทำคลิปสักหน่อยนึงนะคะ อยู่ใกล้บ้าน เจ้าตัวเล็กก็จะตามมาด้วย ดูซิไม่เอา <laughs> ชมความน่ารักของเขาค่ะ เจ้าเมจิ <laughs> อ้วนเป็นตันเลย <laughs> น่ารัก เราเลี้ยงเขาไว้ เพื่อจะได้ชมความน่ารักของเขา ให้เขาเป็นเพื่อนเราด้วยนะคะ ให้เขาดูแลบ้านช่อง <laughs> แทนเราเมื่อเวลาเราไม่อยู่ด้วยนะคะ ดูฝักถั่วของเขา <laughs> สวยมากจริงๆเลยค่ะ ดกมาก มาชมถั่วฝักยาวดกๆด้วยกันค่ะ ถั่วป่านี้เขาปลูกเป็นรอบที่เท่าไหร่แล้วเนาะเนี่ย แตงสองรอบ ถั่วฝักยาวอีกสอง เป็นสาม ในพื้นที่ตรงนี้เขาปลูกไปห้ารอบแล้วนะคะ นี่คือรอบที่ห้าของเขา เป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากเลย <laughs> ลงทุนครั้งหนึ่งปลูกได้ยาวนานเลยนะคะ เพราะว่าปลูกถั่วฝักยาว เขาปลูกได้ซ้ำที่เก่าได้ แต่ถ้าปลูกแตงก็จะซ้ำที่เดิมไม่ได้นะคะ วันนี้เขายังทำไม่เสร็จไม่รู้ว่าเขาจะได้กี่มัด มาชมฝักถั่ว ฝักยาวสวยๆด้วยกันค่ะ ดกมากด้วย ดูค่ะ ยังเป็นลูกโคนอยู่เลย ลูกโคนลูกปลายเก็บ ลูกให้ดกไปหมดเลยนะคะ อืมของเราไม่ทันราคาไม่ได้เก็บสักที <laughs> มองเช้ามองเย็น เห็นฝักถั่วแล้วอยากเก็บเลยค่ะ ดกจริงๆเลย ถั่วรุ่นนี้ของเขาดกมากนะคะ แต่เขาก็ดกของเขาทุกแปลงนะคะนะโอ้ยมากวนอีกแล้วเจ้าตัวดี <laughs> มอมแมมเหลือเกิน ซนมาก ไม่เอา จะงับเล่นนะคะ ถ้าอยู่แถวบ้านก็จะมีน้องๆมากวน <laughs> อาจจะมากวนใจ เพื่อนๆนะคะ มีตั้งแต่ลูกเลยค่ะ มองไป ไม่มีใบไม่ค่อยเห็น <laughs> จะเห็นตั้งแต่ลูกถั่วฝักยาว ดกจริงๆเลยนะคะเนาะ ขอขอบคุณ เพื่อนๆทุกกำลังแรงใจ ที่เข้ามารับชมเข้ามาให้กำลังแรงใจทุกๆท่านเลย มาชมสวนถั่ว ของน้องสาวกันค่ะ ฝักสวยๆแดดอาจจะจ้าไปหน่อยนะคะเนาะ เพราะว่า เรามาทำ คลิปช่วงกลางวันนะคะ มองเห็นแต่ลูกเขาย้อย <laughs> ดกอย่างนี้ทุกร่องเลยนะคะเนาะ อ๋อแต่ว่าตรงนี้ รอย ช้างป่าเข้ามาดึง แกเดินมาเที่ยวนะคะ ว่างเปล่าไปเลย <laughs> ตรงร่องนี้ แล้วก็หัวร่อง ว่างเปล่าไปเลยนะคะ แต่ถ้าตรงไหน ที่มีถั่ว ก็มองไปก็จะเห็นตั้งแต่ฝักถั่วเลยค่ะ ดกมากๆเลยไม่รู้ว่าแสงจะได้ไหมนะคะเนาะ ขอขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจจ้าขอบคุณมากๆเลยนะคะเนาะขอบคุณ ทุกๆ กำลังแรงใจทุกๆอ่า <laughs> คอมเมนต์นะคะ ที่ เข้ามาให้กำลังแรงใจทุกๆท่านเลยค่ะ แดดร้อนมากแล้ว <laughs> ขอกลับเข้าบ้านแล้วนะคะ ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่ อ่า <laughs> ขอขอบคุณอีกครั้งค่ะสวัสดีค่ะ